วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Ozonic Channel นะครับทุกคน ก่อนอื่นเลยนะครับทุกคน ต้องหาทรัพยากรตัดไม้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กด sub เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ไปถึง สามพัน ไลค์ด้วยกันนะครับเอ้ย สามพัน ผู้ติดตามด้วยกันนะครับ หรือ สามพัน subscribe นั่นแหละครับทุกคน ผมจะไปถึง เก้าสิบเก้าคืนหรือไม่ แล้วผมจะเอาชีวิตรอดถึงนั้นหรือไม่ ก็มาดูครับว่าผมไม่แน่ใจนะ ว่าจะไปถึงหรือไม่นะ เพราะว่าผมดูแบบโทรมๆนะวันนี้ ไม่ค่อยสบายนะช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็สายพันธุ์ เอ ก็ระบาด อาร์ เอส วี ก็ยิ่งกว่าเลยครับทุกคนนะช่วงนี้ก็เลยผมก็ไม่ได้ค่อยอัดคลิปเท่าไหร่นะ แต่ห้ามและกดติดตามนะครับ ไม่งั้นผมไม่มีกำลังใจที่จะอัดคลิปแล้ว ผมก็จะสูญเสียใช่ไหมครับทุกคนนะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เพราะว่าผมว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยมีใครกดติดตามเลย อืมโอ้สามหอคอยนะครับที่มีกล่องนะ ตอนนี้ผมก็เป็นทำซินทุกคน โอเคนะ นี่นะครับ สามกล่อง สามหอคอยที่มีกล่องติดกัน อู้ ขวานดี มีกว่า ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะ drop นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เราเขียนได้ทุกคน ก็นี่นะ ฮึบ อุ้ย ขึ้นไม่ได้อีก ว้าว กล่องนี้เลย มาดูว่าจะได้กระเป๋าหรือไม่นะ ได้กระเป๋านี่คือสุดยอด จะแวะหากล่องไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้นี่ จะได้ดีนะ โอเค ไปกับแคมป์ อู้ ยัง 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 ตาลาลีโล ตาลาลา โอจาลีโล โอจาลา โอ้ดูทุกคนรู้เรื่องผม โอเค โอ้ทาน ผมก็นึกว่าอะไรนะ เดี๋ยวก็ขยายแคมป์ไปเรื่อยๆ โอ้เหลือแค่คนเดียวแล้วอีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ย รอเพิ่มไม่ห้าเหรอทุกคน ผมเพิ่งรู้นะ รอเพิ่มไม่ห้าเลย ตอนแรกผมนึกว่าสาม ที่จริงมันเพิ่มได้ห้าเลย โอเค สร้างแผนที่ แล้วก็อันนี้ไม้ไม่พออีก ค่อยสร้าง เดี๋ยวผมหิวตายอีกนะ ก็หาแล้วก็ตาย เฮ้ยทุกคนกระต่ายกระต่ายตอกนะ เอาสิพี่อืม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 ถือว่าเราได้เปรียบโอเค เราต้องเอาเนื้อสเต็กไปย่างก่อนนะทุกคน เพราะตอนนี้หิวหมอก โอเค ถือว่ามันก็ไม่ยากอะไรมากนักหนานะ เงียบ เงียบ เขาก็ตายผมยังไม่มีเลย ปุ้มปุ้มปุ้มเดี๋ยวได้แล้ว ก็จะได้นะทุกคน เดี๋ยวก็หานี่มาเลยจุ๊บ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 ไม่ได้ โอ้หายากหาเย็นอะไรขนาดนั้น ทุกคนมันหายากหาเย็นมาก หา ทำไมผมหาไม่ค่อยเจอเลยนะ หมาป่าเนี่ย เออ หมาป่าจ๊ะมา พี่ไหมจ๊ะ ไม่พี่ฆ่าซะดีๆนะจ๊ะ หรืออยากตายล่ะจ๊ะ เออทำไมเขาไม่มาสักที ทุกคนหมาป่าหาย หมาป่าหายหมดเลย เฮ้ย ทุกคนหมาป่าหาย เฮ้ย หมาป่าผม หมาป่าไม่ค่อยมีทุกคน ข้อมูลห้า ทุกคนดูนี่ เลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งเลเวลสองเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวคุณอยู่ไหน เขาออกเกมมาเลยทุกคน งั้นเดี๋ยวผมต้องออกเข้าใหม่นะ โอเคแล้วทุกคนแล้วผมรีบตั้งแคมป์เลยเดี๋ยว เข้าเกมไม่ได้ฮึบ เข้ามาเลยพวกเข้ามา วิว ห้าคนเลย อาชีพหมอหอมอหมอ สามารถชุบได้นะแต่ห้าคนคงไม่ไหว ห้าคนไม่ไหวอะทุกคน นุ่นทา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 น ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดทานทานทาน เก็บเลยแล้วก็ปุ๊ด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  ยิ่งเราเร็วแค่ไหนมันก็ยิ่งดี เออเราเราเราต้องหาทางก็ตายฮึฮึฮ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ชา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 ไม่ได้นะทุกคน ฮึฮึฮึ เฮ้ยเหล็กเหล็กโลกแรกมาเออตราเลตราลาตราเลตราลา กินมาม่าอยู่นะเซเว่น บุกเก่าจัด กูมักเลิกเราเรากินมาในเซเว่นเลยทุก เออแต่ผมไม่ค่อยเจอเบสบอลนี่เลยนะ รู้ป่ะทุกคนไม่ค่อยเจอเบสบอลนี่เลย เนี่ยผมเพิ่งเจอเลยนะ เจอมันสองสามครั้งนี่ทุกคน เพราะว่าอู้ แม่พยายเราไปช่วยได้เลยเหรอพี่เฮ้ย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  ครึ่งหลอดเลยเหรออืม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 ได้ได้พิมพ์หนังแล้ววู้ ฮึบ เคลียร์ครับทุกคน เดี๋ยวเราหาเท้ากระต่ายด้วย ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดหาเท้ากระต่ายปุ๊ดปุ๊ด ฮึบฮึบฮึบอ้าว ได้ดิ อืมได้แล้ววู้ หืม เดี๋ยวเราเก็บเท้ากระต่ายก่อน ปุ๊ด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  ฮึบฮึบ โอเค เราเหลือช่องใส่ได้แค่สามแล้วนะทุกคน แบบน้อยมาก มากมากน้อยมากมากเลยทุกคนอุ้ยตอนนี้ พันแผลผมไม่ใช้ดีกว่า โอ้ยทุกคนวันนี้เขา วันนี้เขากระเอียนนะคันนี้เขาเกรียนผม เพราะผมไปไม่ถึงเขาแล้วเขาถึงก่อนแฮะเดี๋ยวผมก็เปิดกล่องว้าย ตกใจหมด เมื่อกี้ผมเป็นอะไรเพราะเมื่อกี้ผมไม่มองที่อื่นทุกคน ฝากทุกคนดูให้ด้วยนะครับเมื่อกี้ผมเป็นอะไร ผมผมเป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> อุ้ย ว้ายชิโตตกใจหมด มันมาหันตูดให้ผมอย่างนี้แล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะ ใช่ไหมทุกคน มันมาหันตูดให้ผมอย่างนี้แล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่นั่น อุ้ยกลางคืนมาปุ๊ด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 กลับบ้านเลยทุกคน กระสุนมือแล้วกระสุนปืนสกุลแล้ว วันนี้ตัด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  หนึ่ง สองสามเอ้า เก็บไม่ได้ว่า เอิ่ม มันน่าเหลืออ๋อ เอ๊ะเอ๊ะ อ้าวหิวทุกคนนะหิวหิวหิว ซุปเปอร์หิวหิวหิวซุปเปอร์หิวเออไม่ฉัน เดี๋ยวนะทุกคนนี่หนึ่งสอง เงียบเงียบ ไม่มีไฟฉายผมลืมเลยอืมกวางจะไปไหนจ๊ะ เขียนนะทุกคนนี่ก็ยืน เอ เอฟ เค อย่างเงี้ยนะ ทุกคนดูเฮ้ย ผมสังเกตตอนผมใส่ชุดเกราะมันเหมือนผีหลอกเลยดูทุกคนทุกคนดูดูดู นี่ผมใส่เสื้อหน้ายิ้มแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ทุกคนดู สุดยอด สุดยอดทุกคน เพื่อนน่าจะตกใจแย่เลยพอเห็นผม เพื่อนน่าจะออกเกมตกใจแย่เลย ทำไมยังไม่ได้สร้างแผนที่อยู่ว่าตาย เอาเด็กเฮ้ยไปช่วยเด็กตอนไหนพี่ ตกใจมากเลยครับไปช่วยเด็กตอนไหนนี่ เอาไม่สร้างหัตถกรรมใหม่แล้วเพ่ ปัด เออ ปูอ้าวตาย โห สร้างเตียงกับ แคมป์เด็ก โอเค แลกสอบดีกันเลยทุกคน แลกไปสอบดีกันเลยอุ้ยลุงลุงลุง ทุกคนช่วยด้วยลุงลุงเป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปหาเด็กเคหาเคนก่อน นะทุกคน ใครจะหอหอคอยที่ผมวิ่งผ่านก็สามารถ คอมเมนต์มาบอกได้นะ ผมลืมบอกไปเลยว่า กดไลค์กดติดตามด้วย อืม ทุกคนนะทุกคนไม่กดไลค์กดติดตามผมจะ ไม่อัดอีกตลอดไปในโลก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  เคป้าเคป้า เคใช่ไหมถ้าทุกคนไม่กดไลค์กดติดตามมาฮือเราจะเศร้าหมกหมก จะเศร้ามากๆเลยนะทุกคนตกใจ ตาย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 ฮึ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  ช่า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 ตายตายตาย โอเคเลย ผม ไมเคิลแจ็คสันเดิน หลบมานี่ มาเด้มาสิขาเพ่ เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจูอ้า อ้า ต้องเดินถอยแบบไมเคิลแจ็คสันเลยเนี่ย อีกตัวหนึ่งมาอยู่นู่นมาโถเอ้ย โอเคทุกคน ผมส่งให้นะ cutscene อะ cutscene มันไปไอ้ยผมเลือดดูเลือดลืมดูเลือดเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวก่อนนะว้ายตกใจ หิวมากเลยตอนนี้ทุกคน ต้องปุ๊ดปุ๊ดกลับบ้านผมต้องปุ๊ดปุ๊ดกลับบ้านนะนี่ผมหิวมาก หมาป่าเอาฟ้าก็เลยตามอีกโอ้ยชีวิตฉันมันลำบาก เออ โอ้ต้องปุ๊ดปุ๊ดกลับบ้านเลยตอนนี้ผมต้องปุ๊ดปุ๊ดกลับบ้านเลยนะ ฮ่าฮ่าเนี่ยทุกคนผมต้องหากระต่ายเลย เอ คุณแจทุกคน ยังไงคุณแจผมเอามาจาก แล้วดูทุกคน เขายังไม่ได้สร้างเลยหรอพระเจ้าเยซูอัลปัดพระเจ้าโห ไม่นะ ฉันไม่มี รู้สึกเหมือนมันโดดเดี่ยวไงก็ไม่รู้อะทุกคน อืมเนาะ ต้องตัดไม้ไปเรื่อยๆนะทุกคน รู้สึกเหมือนมันเป็นแบบ แปลกๆนะ รู้สึกมันแปลกๆนะทุกคนกับผมอะ อ้าว เพ่ พี่ตุ้ยอะไรตรงนั้นล่ะเพ่ โอ้ย ไม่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 มีไฟฉาย แล้ว สังเกตดูเขาไปตุยข้างบน ตุยข้างบน อย่าบอกนะไปตุยข้างบนหอคอย จริงหรือเปล่านะ ตุยบนหอคอยจริงปะ ฮึบ จริงมันอะ ไม่มีพันแผลด้วยเพื่อน โอ้นี่พันแผล ก็เอาไหมผมพอดีเลย ชุบ เหมือนกวางมาไล่ผมอะ เออมันไล่ใคร ตาย อ่ะ ตายและกวางมาไล่ผม พูดผมตอนนี้ผมปูดปูดกลับบ้าน ตอนนี้ผมปูดกลับบ้าน เฮ้ยกวาง ว้ายตาย ทุกคน ตายไหมเนี่ย ผมไม่มีไฟฉายด้วยสิ ตายแล้วนะ ตายแล้วนะ โอ้ ฝนตกด้วยทุกคนวันนี้ โอ้ my god เฮ้ยซาใช้ภูเขารัวๆบูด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 หมดแล้วโอ้ my มาของเต็มเลยทุกคนดู เดี๋ยวจะ นี่นะ สร้างมารอบๆนี้เลย โอ้ไม่ ไม่นะ รู้สึกเหมือนโชคร้ายไงก็ไม่รู้วันนี้ เออ เอ๊ะ ไมโครเวฟ หิว นั่นไงมันจะพาผมเนี่ย ว้ายตายนั่นไงว่าแล้ว มันพาผม ทำไมอันนี้ไม่โดนอ่ะ ตูมตูม ต้องเอานี้ไปซ่อนใครเสียชีวิต ใครเสียชีวิตอีกพี่ ใครเสียชีวิตนะโอ้ my god ไปตุยที่ไหน ฮะ ตุยสามคน อย่าบอกนะตุยเพราะแมลงป่อง นั่นไงว่าละ ได้ตาย ตาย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  ตายแล้วไงทุกคนตายละตายละ ความหวังสุดท้ายคือผมละ เดี๋ยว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  ชะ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  และ และดูผม โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวเนี่ยนะ ตอนนี้ผมหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย ทุกคนดูหลอดอาหาร ทุกคนผมหิว ผมหิว อุ๊ยได้ลูกธนู คุณหิวตาย ตาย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  แมลงป่องมาแล้ว เฮล หิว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  เฮ้ยอืมอืมอืมหิว ไม่ดรอปเนื้อเฮือ ไม่นะ ต้องตายเหรอ มีธนู infinity เลยเนี่ย ตายหมาป่ามาเนี่ยมาเด้ ตาย ตายแน่นะตายแน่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  เคมันโดนเผานะทุกคน เอ้ยตุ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 ย ทุกคนตายนี่ ตาย หิวหิว หิวทุกคนผมหิว ตาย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  ช่วยด้วย อ้าเอื้อเอื้อ เอื้อ เสียง Roblox ตุยไงล่ะ หิวตุยทุกคนหิวตุยเขาเรียกว่าหิวตุย เออหิวตุยทุกคนหิวตุย ช่วยด้วยผมหิวตุยทุกคน ก็คลิปนี้ก็เพียงจบเท่านี้นะครับบ๊ายบายวู้